สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีธงธรชาแนล เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียาครับนะสวัสดีทักทายเช้าวันเสาร์ นะวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นะวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็ อากาศดีนะครับ อากาศดีท้องฟ้าแจ่มนะครับ หลังจากเมื่อวานเนี่ยนะครับ ฝนเทลงมานะ <laughs> ฝนตกหนักในรอบปีนะตกยาวนาน นะตกยาวนานมากนะครับที่บ้านนะในเขตพื้นที่บ้านผมนะครับ ที่อื่นๆเนี่ยตกหรือไม่ไม่รู้ นะก็บอกข่าวกันด้วย นะฝนตกหนักครับตกกันโอ้โหได้น้ำได้ท่านะถนนบางส่วนที่มันอยู่ในที่ลุ่มก็ท่วม นะแต่ว่าปรากฏว่าแถวเนี้ยนะครับแถวบ้านเนี่ยนะครับมัน ร่องน้ำระบายน้ำมันออกไว นะสภาวะน้ำขังนะที่รอการระบายไม่มีครับไม่เหมือนกรุงเทพ <laughs> ก็เป็นเรื่องดีครับที่พวกเราได้นะพระพิรุณก็โปรยฝนลงมาแล้วก็วันนี้นะครับ นะดวงสุริยันก็ให้แสงแจ่มมานะครับทำให้ต้นไม้พืชต้นไม้ข้าวในนาก็คงจะดีขึ้น นะที่มีอาการเฉาอยู่นะครับนะมีการมีพวกมีพวกเพลี้ยพวกอะไรลงในช่วงเมื่อกี้มันที่มันขาดฝน นะก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะยังไงก็ตามนะครับพวกเรายังโชคดี นะที่ยังมีวันนี้ได้มาพบปะกัน นะฉะนั้นนะครับจงใช้วันนี้ให้เป็นประโยชน์นะเติมพลังบวกให้กันและกันดีกว่านะ อย่าซ้ำเติมนะครับอย่าซ้ำเติม อย่านำเรื่องราวใดๆที่สาแก่ใจกับเรา แต่ว่ามันทำร้ายคนอื่นนะครับมานะทำให้บรรยากาศของโลกนะที่มัน โอ้มันสั้นนักนะครับเวลาในโลกนี้นะครับนะพวกเราอยู่ด้วยกันด้วย ความหวังดีต่อกันดีกว่าเนาะ <laughs> โดยเฉพาะ เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะสุปิยาช่วงนี้นะครับ ก็มีข่าวคราวนะครับได้ข่าวนะวันนั้นผมเห็นเมื่อวันก่อนเนี่ยนะผมเห็น ในคลิปของช่องแมงกะบี้ นะบอกว่าน้องต้นข้าวจะทำคอนเสิร์ตเดี่ยวอีกแล้วนะครับนะเป็นกลุ่มปิด นะในไวๆเนี้ยนะนับไปนี่ก็ไม่ถึงประมาณก็อีกสองสัปดาห์ นะอีกสองสัปดาห์นะครับนับจากวันนี้ไปก็ประมาณสิบกว่าวัน นะพวกเราก็เตรียมเลยนะครับนะวอร์มร่างกายไว้นะครับให้ทำร่างกายให้สดชื่น นะรักษาสุขภาพให้ดีนะ <laughs> เราจะได้อิ่ม นะกับคอนเสิร์ตเวอร์ชั่นสองผมเชื่อว่ามันต้องมีอะไรที่ดีกว่าเวอร์ชั่นหนึ่งแน่นอน นะมันต้องมีอะไรที่ เชื่อว่าน้องต้นข้าวและทีมงานนะ ทั้งคุณครูนิวทั้งย่านิวแล้วก็ทีม background ทีมที่อยู่ข้างหลัง นะคงต้องมีอะไรที่มาเซอร์ไพรส์นะพ่อพ่อแม่แม่นะแฟนคลับของน้องต้นข้าวแน่นอน นะครั้งที่หนึ่งนะมันขาดตกบกพร่องอะไร นะมันมีอะไรที่จะเติมนะครับมีอะไรที่มันต้องตัดนะตัดส่วนที่ขาด เออไม่ใช่เติมส่วนที่ขาดตัดส่วนที่เกินอ่ะมันต้องมีแน่นอนนะผมเชื่อมือ นะเชื่อมือในทีมบริหารจัดการวันที่ห้ากันยา นะวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เราก็จะได้อิ่มนะกับสิ่งที่บรรยากาศที่พวกเราโหยหานะ นะกับบรรยากาศลูกทุ่งที่ออกมาจาก คนที่เรารักด้วย นะคนที่มีพรสวรรค์เด็กอัจฉริยะเทพธิดาลูกทุ่งตัวน้อยของเราเป็นขวัญใจพ่อแม่ของเรานะ นะพวกเราทุกคนนะทุกเพศทุกวัยเลย นะผมเชื่อว่าพวกเราตื่นเต้นนะ <laughs> เออที่เราได้ดูทุกวันนะครับเกือบทุกวันนะนะ นะที่เห็นน้องไปรับงานเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยังไม่เต็มอิ่มใช่ไหม นะเราก็รอที่น้อง จัดงานที่เต็มอิ่ม นะมีเพลงอะไรบ้างที่น้องจะเอามาให้ใหม่นะมีลีลาอะไรที่น้องจะมาทำให้เซอร์ไพรส์ นะ เอฟ ซี พวกเราต่างๆในช่วงนี้น้องก็รับงานไปแล้วก็เรียนไปนะครับเรียนไปด้วยรับงานไปด้วย นะที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่วัดโกแก้วนะครับก็โหบรรยากาศก็สุดยอด นะทุกที่ที่น้องไปในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่า นะน้องเลิกประมาน้องเป็นมืออาชีพมากขึ้น นะ เอฟ ซี หลายคนอาจจะตามไม่ทันน้องนะ น้องเล่นหยอดมุกนะครับเล่นตลกหักมุมนะพูดไปพูดไปนึกว่าจะเป็นเรื่องเลยพอน้องหักมุมปุ๊บโอ้โหฮากัน <laughs> มันเป็นความสามารถนะครับทักษะการพูดในการหักมุมเนี่ยนะ เขาเรียกว่าสร้างอารมณ์เลยให้ เอฟ ซี มีส่วนร่วมเป็นทักษะชั้นสูงนะไม่ได้เรียนง่ายๆนะไม่ได้ทำง่ายๆนะ นะการสร้างอารมณ์ขันเนี่ยนะ เป็นทักษะชั้นสูงนะพูดไปพูดไปหักมุมปั๊บเนี่ยเขาเรียกว่าเทคนิคการพูด นะโน้มน้าวให้คนติดตามแล้วก็สร้างอารมณ์ขัน นะเนี่ยตอนที่ผมไปอบรมหลักสูตรนะการพูดต่อหน้าประชุมชนเนี่ยตรงนี้เป็นหลักสูตรหนึ่งนะเป็นทักษะหนึ่งที่โอ้โหยากมาก หลายคนพูดไม่เป็นนะทำไม่ได้ นะการที่ พูดไปพูดไปแล้วก็หน้าตายเลยแต่พูดแบบหน้าตายแล้วหักมุมปั๊บเนี่ย <laughs> คนก็ฮาเลย <laughs> น่าก็เป็นสิ่งก็เรียกว่าทักษะที่ นะยากกับคนที่ไม่ได้เรียนไม่ได้อบรมมาเนี่ยไม่ได้เรียนมาจะทำได้ แต่น้องต้นข้าวมันเกิดจากอะไร เกิดจากครูภาครักจำ เกิดจากในสิ่งที่น้องเรียนรู้นะพัฒนาทักษะตัวเองจากการทำ เขาเรียกว่า learning by doing นะ learning by doing เนี่ยมันจะเกิดทักษะ ที่ไม่ต้องมาตีความ นะมันจะเกิดทักษะที่ไม่ต้องตีความ เพราะว่าเราได้ลงมือทำการได้ลงมือทำเรื่องอะไรก็ตามนะมันเป็นการเรียนรู้ในภาคปฏิบัติ มันจะเกิดทักษะ นะที่ดีกว่าที่เราไปเรียนเฉพาะทฤษฎีหรือเรียนด้านเฉพาะทฤษฎี เรียนทฤษฎีเราต้องมาตีความก่อนนะครับเราต้องมาแปลความมาถอดแล้วก็ลงไปปฏิบัติใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเราเรียนด้วยการปฏิบัติเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอ๋อตรงนี้มันดีตรงนี้มันขาดตรงนี้ไม่ดี นะส่วนไหนที่ควรจะเติมส่วนไหนที่ที่ควรจะตัดอะไรที่มากไปเช่นพูดมากไปหรือเปล่า <laughs> เล่นมากไปหรือเปล่า นะพูดมากกว่าร้องเพลงหรือร้องเพลงมากกว่าพูด นะพวกแม่ๆเนี่ยเราเพลงช้ามากเกินไปหรือว่าเพลงไวมากเกินไป นะการเรียงลำดับการปล่อยเพลง นะการปล่อยเพลงการบิ้วอารมณ์ของแฟนคลับนะฝ่าย ที่อยู่เบื้องหลังฝ่ายจัดการก็ต้องนะนำไปพัฒนา นะสังเกตด้วยว่าน้องจะมีนะบลูทูธหูฟังใช่ไหมนั่นก็เป็นการที่ นะสตาฟเบื้องหลังนะครับก็จะคอยบอกว่านะมีอะไรที่ควรจะนะ นะอย่าเดินบ่อยนักนะครับอย่านิ่งนักนะอย่าคุยมากนักเนี่ยนะมันจะมี นะน้องได้เรียนรู้ด้วย นะเพราะว่าคนที่อยู่ข้างเวทีพี่เลี้ยงเนี่ยสำคัญ พี่เลี้ยงเนี่ยจะให้เก่งจะให้ร้องเพลงเก่งเหมือนน้องต้นข้าวร้องไม่ได้หรอก แต่ว่าพี่เลี้ยงมองเห็นว่าอะไรที่มันจะทำให้ประทับใจคนชม นะก็จะมองออก นะก็จะคอยแนะนำเขาเรียกว่าประสานกันระหว่างทักษะในการที่ในภาคปฏิบัติของนักร้อง กับทักษะในการบริหารจัดการ นะบรรยากาศเนี่ยเป็นเรื่องของผู้จัดการ นะจะมันจะเป็นเราจะเห็นความผสมกลมกลืนที่ลงตัว ใจของ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่ไปเต้นให้กำลังใจน้องอยู่หน้าเวทีเนี่ยเป็นการส่งเสริมส่งพลังบวกให้กันและกันนะ พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็ไม่อยากให้ต้นข้าวเนี่ยว้าเหว นะไม่อยากให้ต้นข้าวเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวะทำไมเวลาเราร้องเพลงขนาดนี้แล้วยังไม่มีใครออกมาใช่ไหม น้องต้นข้าวก็รอพ่อพ่อแม่ก็ไปเติมพลังใจให้พ่อให้ เอฟให้ต้นข้าวต้นข้าวก็ส่งพลังมาให้ เอฟ ซี มันก็เลยเกิดบรรยากาศแห่งความสุขน่านไก่มากวนละ <laughs> เอาไว้ว่าเราจบคลิปวันนี้เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน นะครับเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาคุยกันต่อนะครับขอบคุณทุกคนเรารอครับวันที่ห้ากันยานี้ เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวอีกครั้งที่สองที่น้องต้นข้าวจะนำความสุขมาให้เรา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณา อย่าลืมช่องทีธงธร ชาแนลนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ